ขาตั้งกล้องที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ เอ่อคิดว่ามันคงไม่ไม่มีแบบเป็นสนิมอะไรได้ง่ายครับ ก็เลยจะเอามาดัดแปลงเป็น เคสคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ
ครับอันดับแรกนะครับที่ภาคินจะต้องทำนะก็คือการ แยกชิ้นส่วนเจ้าขาตั้งกล้องนี้นะครับ โดยภาคินนะครับจะ ใช้สว่านนะครับทำลาย สลัก พวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลย สำหรับอะไหล่ที่ได้มานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะมีอันนี้ขนาดที่เท่ากันอย่างละสามละสามนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ วางต้องวางแผนก่อนนะครับ ว่าจะทำเคสแนวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา ซี พี ยู เออไม่โทษนะครับ จะเอาเมนบอร์ดกับ power supply นะครับ มาลองวางดูนะครับ ว่าจะใช้แบบไหน อันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น ASRock นะครับ จี สาม หนึ่ง เอ็ม วี เอส ทู นะครับ ตัวนี้ใช้ ดี ดี อาร์ ทู นะครับ เป็น Dual Channel ของ แรม นะครับ ก็อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อครับ แล้วก็จะใช้คู่กับ Power Supply นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี พอร์ตกี่ pin นะนี่มีบอกอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ pin นะครับ ก็จะมีทั้ง ไอ ดี อี แล้วก็ SATA นะครับ ก็เลยไม่ต้องแปลงเยอะนะครับ ทีนี้ เอ่อ เราก็จะมาลองวางนะครับหันหลัง ก็จะเอา ด้านหลังนะครับ พัดลมเนี่ยนะครับ เป่าออก แล้วก็หันหลังเข้ากับ ซี พี ยู ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องคำนึงถึงสาย power supply ว่าถึงไหม อย่างนี้มันน่าจะตึงไป ถ้ากลับด้าน อย่างนี้ไม่โอ โอเค ก็จะวางประมาณนี้นะครับ วางอยู่ประมาณนี้ ทีนี้พอได้แนวของเมนบอร์ดแล้วนะครับ เราก็จะมาเลือก ท่ออลูมิเนียมนะครับ ว่าจะใช้ประมาณไหน
ครับหลังจากที่เราเลือก วัสดุนะครับอลูมิเนียมได้แล้วนะครับ เราก็จะนำมาประกอบนะครับ อันนี้จะก็เอามาทาบนะครับ เพื่อที่ว่าจะเจาะรูนะครับ ก็ทำการ mark ด้วย rivet นะครับ เอา rivet มา ทำเครื่องหมายไว้นะครับ แล้วก็ใช้สว่านเจาะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับหลังจากเจาะแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่น็อตรองเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็นำมาประกอบเข้ากับ เมนบอร์ดนะครับ ครับหลังจากที่ ยึดเมนบอร์ดกับ ตัวโครงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำฐานนะครับ อันนี้ภาคินก็วัดความสูงนะครับ ก็ตัด ความสูง ที่ต้องการนะครับ จากนั้นนะครับก็เจาะอลูมิเนียมที่เป็นฐานนะครับ แล้วก็ นำไปใส่กับ ตัวเสานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะทำการ ตอก mark ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ดอกสว่าน เจาะตามอีกทีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะลื่นนะครับ อันนี้ก็ใช้เจาะก่อนนะครับ แล้วก็ ทำที่วางของ power supply นะครับ ก็ทำคล้ายๆกันครับ วางก่อนแล้วก็เจาะที่ภาคินจะหนีบให้มันแบนก่อนนะครับ แล้วก็ เจาะรูเหมือนกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไปยึดรีเวทนะครับ ครับจากนั้นนะครับก็จะทำเสริมคานด้านล่างนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้ฐานมันขยับนะครับ ไม่ให้มันแหกออกนะครับ ก็ เอาตัวอลูมิเนียมนะครับ มาตัดความยาวที่ต้องการ แล้วก็ เจาะแล้วก็ยึดด้วยรีเวทเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็น โครงด้านหลังนะครับของตัว ที่วาง ซี พี ยู นะครับ ก็จะวางอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มทำไอตัวน็อตยึดของ ตัว power supply นะครับ ก็จะเอาอลูมิเนียมนะครับ มาทุบให้แบนนะครับ แล้วก็เจาะยึดก่อน แล้วก็ขันน็อตนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเก็บงานแล้วครับ ลบคมนะครับ จากนั้นครับภาคินก็จะเชื่อมนะครับ ในส่วนของตัวน็อตกับตัวโครงนะครับ แล้วก็ นำไปพ่นสีเก็บ งานนะครับ เพื่อที่ว่าไม่เห็น เอ่อไม่ให้เห็นหัวน็อตนะครับ แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟครับ พันด้านล่างอีกทีนะครับ พันพันที่มันคมๆนะครับ กัน มันจะบาดเรานะครับ แล้วก็ ประกอบนะครับเมนบอร์ดประกอบ power supply นะครับ แล้วก็ เก็บงานสายไฟนะครับ อันนี้เริ่มประกอบเมนบอร์ดแล้วครับ อันนี้ก็ใส่สายไฟ แล้วก็เก็บสายไฟนะครับ จากนั้นครับก็จะใช้ ซี พี ยู นะครับ ภาคินใช้ของเดิมนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ รู้สึกจะเป็นเพน เพน เอ่อ เซลลูลอนนะครับ สองจุด เก้า นะครับ กับ สองจุดแปด นะครับ เป็นสองคอนะครับ ก็ใส่ไป แล้วทีนี้ เอ่อ ตอนแรกภาคินใช้เป็นแบบซิลิโคนแบบแผ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันหนาไปครับ มันใส่ไม่ได้ครับ พอดีหาซิลิโคนไม่เจอนะครับ ก็ ทำการรื้อออกครับนี่ พอใส่หนาไปนี่ครับ มันทำให้กิ๊บล็อกหักครับ ก็เดี๋ยวไปหาอะไหล่ จาก เอ่อ ตัวพัดลมตัวอื่นมาใส่นะครับ ก็ยังมีอะไหล่อยู่นะครับ แล้วก็นำมาประกอบ แต่ทีนี้ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งครับ ไปหาซิลิโคนนะครับ อันนี้ภาคินก็จะบีบ อันนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยจะบีบไอตัวน้ำใสๆออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ มาแต้มจุด สี่ จุดพอนะครับ กับตัว ซี พี ยู นะครับ จากนั้นก็นำพัดลมนะครับ นำมาประกอบกลับคืนนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟนะครับ จากนั้นนะครับภาคินใช้เป็นแรมนะครับ อันนี้มันรองรับ ดี ดี อาร์ ทู นะครับ ก็ใช้สองจิกสองตัวนะครับ ก็ของตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ สี่จิกนะครับ สิบ เอ่อ แรมก็จะเป็นสี่จิกนะครับ ก็กดให้ดังกริปนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่ภาคินก็จะทาบ เอ่อ เขี้ยวมันก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน จากนั้นถึงจะ กดลงไปครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ เรา เราใส่ผิดนะครับ อาจจะหักก็ได้ครับ อันนี้เป็นถาด เอ่อ ซี พี ยู ของโน้ตบุ๊กนะครับ ภาคินจะใช้เป็น เอ่อ ตัว ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กนะครับ เอามาใส่นะครับ เพราะว่าเผื่อว่าวันหน้านะครับ จะเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็อันนี้ก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ก็ใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ เอ่อ สามร้อยยี่สิบ จิกนะครับ ก็ต่อสาย power ครับ ที่เป็นของ SATA นะครับ จากนั้นก็เก็บสายไฟนิดหน่อยครับ จากนั้นก็เดินสาย เอ่อ Data นะครับ ก็จะเป็นสาย SATA นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับเมนบอร์ดช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บงานครับ ก็ใช้ ที่พันสายไฟนะครับ แล้วก็ตัดให้มันดูเรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ภาคินก็จะเว้นสายไฟไว้ เอ่อ เส้นหนึ่งครับ อ๋อ นี่ฐานนะครับ พอดีตัวนี้ถอดฐานออกนะครับ ไปใส่เครื่องอื่น ทีนี้เราก็ถอดเครื่องอื่นมาใส่เครื่องนี้ต่อนะครับ แล้วก็ถึงเวลาประกอบนะครับ นะครับ ก็ใส่สายจอนะครับ ตัวนี้ภาคินก็จะใช้ของเดิมเลยนะครับ จะไม่ได้ต่อ การ์ดจอเพิ่มนะครับ ก็จะใช้ onboard ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเสียบสาย Data อีกตัวหนึ่งนะครับ เอามาต่อเข้ากับ ซี ดี รอม นะครับ แล้วก็ ใช้ลงโปรแกรมผ่าน ซี ดี รอม ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะลงเป็น Windows เซเว่น ไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้ลื่นๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็นคอมรุ่นเก่า นะครับ แต่มันก็ลง Windows สิบ ได้อยู่นะ อันนี้ก็ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำเคสนะครับ แบบเปลือยนะครับ อันนี้พอไม่ใช้แล้วนะครับ พอลงโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็ถอดออกนะครับ มันก็จะได้ไม่เกะกะเรานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วนะครับ ซี ดี รอม สมัยนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะเปลือยๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ย้ายได้ครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของพวกแมลงจิ้งจก อันนี้จะเป็นปุ่ม เปิดปิดเครื่องนะครับ เอ่อภาคินก็จะไว้กับสาย SATA ข้างล่างนะครับ ก็กดเปิดเปิดเครื่องตรงนั้นนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเก็บสายไฟนิดหน่อยตามที่บอกนะครับ ช่องต่างๆก็เหมือนความปกติครับ แต่ว่า ก็อย่างว่าครับ อุปกรณ์มันตามมีตามเกิดนะ มันก็ประมาณนี้ครับ ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ใช้อะไรเป็น เคสคอมนะครับ ลองคอมเมนต์มาดูครับ เดี๋ยวภาคินจะลองทำให้ดู